อย่าทำให้แฟนคลับผิดหวังนะคะ
สวัสดีค่ะ
คู่นี้เขาแบบ สงสัยไม่ได้สงสารกันนะ อาย
อาย
เป็นไรเนี่ย
ทำขนาดนั้นแล้วไม่ต้องอายค่ะทุกคนเขาเห็นกันหมดแล้ว
แต่ว่าเขาปล่อยท่าเด็ดมานะ คลิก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 
เดี๋ยวกลับไปฉันว่าเดี๋ยวกลับบ้านไปคงต้องซ้อมท่านี้แล้วรู้สึกนะเรียกเสียงกรี๊ดได้
อ่ะ ต่อมาคู่ที่สองค่ะเชิญเลย โตเต๋ฉันจำชื่อได้อยู่คนเดียวโตเต๋ โตเต๋มานี่ฉันขอแขน
คุณแซว ซะขนาดนั้นแซวซะน้องแขนขาเวอะหวะขนาดนั้น จำไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไง
ค่ะ เป็นท่าสเต็ปตัวเองไปเลยนะไม่ต้องกังวลค่ะ โอ้โห โอ้โห อ๋อ